ได้ดีทำชั่วไม่ชั่วไม่ได้ชั่วก็มีคือคือการให้ อันนี้ตามหลักศาสนาพุทธนะ คือถ้าเรายังมีกิเลสอยู่คนเรามันทำทั้งสองเรื่องแหละทั้งดีทั้งไม่ดีทีนี้ถามว่า เราเกิดมาเรามาใช้กรรมใช่ไหม ก็เรามีอดีตทุกคนไงมีใครไม่มีอดีต เมื่อวานนี้ไปด่าใครมา วันนี้ไปเตะใครมา วันนี้เราอาจจะโดนเตะคืนก็ได้ เข้าใจปะนั้นทุกคนมีอดีตแล้วอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันจะส่งผลมาต่อปัจจุบัน ตกมาถึงปัจจุบันเราเรื่อยๆนะแบบเนี้ย มันก็ทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างถามว่า เราเกิดมาเราชดใช้กรรมไหมก็กรรมที่เราทำมา ก็ที่ผ่านมาน่ะใช่ปะ นะเช่นเรากินเยอะกับกรรมของเราตัวนี้ก็อ้วนไง เข้าใจปะ ก็เห็นเห็นใช่ไหม ก็ลองกินน้อยๆก็ไม่อ้วนไง ก็มองชัดๆเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ชดใช้กรรมที่เราทำมานั่นแหละอันนี้มันก็วนเวียนอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วที่เราเกิดมาชดใช้กรรมไหม ก็ที่ผ่านมาเรามีอดีตไงเราทำอะไรไว้มันก็ส่งผลต่อเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย โอเคไหม นั้นไม่มีใครไม่ทำกรรมอ่ะ ใช่ไหมแล้วบางคนก็จะคิดว่าตัวเองทำดีตลอด เพราะเราเข้าข้างตัวเองไง รักตัวเองไง ดีตลอดบางทีมันอาจจะไม่ดีก็ได้ มันก็ส่งผลต่อชีวิตเราตลอดเลยนั้นนั้น รับกรรมนะถูกแล้ว เพราะเรามีอดีตไงโอเคเนาะ
เอ่อพระอาจารย์คะในเมื่อศาสนาเนี่ยค่ะสอนให้เราทำแต่ความดีแล้วเว้นความชั่วประมาณเนี้ยค่ะแต่ทำไมคนบางคนที่ทำบาปหนักถึงยังไม่ได้รับผลกรรมที่เขาทำทางศาสนาค่ะ
พระอาจารย์ว่าบางทีเราเราเห็นคนอื่นเขาทำใช่ไหม เรามองเขาอะ เรามองเขาเอ๊ะเขาก็อยู่อยู่ดีมีสุขเนี่ยเขาไม่รับผลกรรมอะไรที่จริงเขาทำนะเขาได้รับแล้ว เข้าใจปะแต่บางทีเวลาเขารับเราไม่เห็นไง เข้าใจปะอะไรที่ทำดีแล้วสบายใจ เขาก็สบายใจทันที ทำไม่ดีปุ๊บเขาก็ไม่สบายใจ เวลาเขาไม่สบายใจเราเคยไปรับรู้ไหมล่ะ เราก็ไม่รู้ พระอาจารย์นี่ว่าแค่มองข้างนอกนี่เราที่เราไม่รู้หรอกเขาอาจจะร้อนมากก็ได้เขาอาจจะทุกข์อยู่ก็ได้เราไม่รู้นั้น ก็พระอาจารย์บอกแล้วไงคนเรานะทำทั้งดีและไม่ดี บางคนเขาทำดีเขาก็ทำ ใช่ไหมไอ้ไม่ดีเขาก็ทำ ก็ทำผสมปนเปอย่างนี้ก็มนุษย์ไง มนุษย์มันมันเป็นมนุษย์อ่ะ คนอ่ะมันก็ทำทั้งดีไม่ดีผสมปนเปกันไป เราเห็นว่าคนนี้ไม่ดี แต่เขาอาจจะทำดีอยู่ก็ได้ ในขณะที่เขาได้รับผลอะไรดีๆเนี่ยอาจจะเป็นผลดีที่ที่เขาทำดีมาก่อนใช่ไหมไอ้ผลไม่ดีที่เขาทำไอ้เรื่องไม่ดีที่เขาทำอยู่มันอาจจะยังไม่ให้ผล นั้นมันก็จะให้ผลเป็นระยะระยะระยะไปนะของใครของมัน จริงๆแล้วพระอาจารย์ว่ามันทำอะไรแล้วมันไม่มีผลไม่มีหรอก ไม่มีมันเป็นกฎของการตอบแทนอ่ะ มันไม่มีหรอกที่ไทยทำแล้วแบบทำไม่ดีแล้วสบายอ่ะไม่มี เอาง่ายๆก็คือ ขณะเราทำดีเนี่ยเอาง่ายๆ เรายังไม่ได้ดีเท่าที่ควร เราทำดีเนี่ยเรายังไม่ได้ดีเท่าที่ควร ถ้าเราทำไม่ดีมันยิ่งจะแย่เข้าไปอีกอ่ะเข้าใจปะ เข้าใจไหม มันก็ยิ่งจะแย่ก็ยิ่งจะแย่ลงไปเรื่อยๆเราเลือกทำดีดีกว่า ทำชั่วให้น้อยลง แต่ถ้าเรายังมีกิเลสอยู่มันก็ต้องทำบ้างอ่ะคนเราใช่ไหม ก็พยายามบอกไงบางทีเราก็ดูแลใจตัวเองได้บางทีเราก็ดูแลตัวใจตัวเองไม่ได้ไง มันก็มีเผลอบ้างใช่ไหมล่ะ มันมันมีเผลอมันไม่มันยังไม่พวกเรายังไม่ใช่อรหันต์ไง ถ้ายังไม่พระอรหันต์เนี่ยก็ทั้งดีทั้งชั่วก็ทำปนเปกันไป แต่เราจะรู้สึกว่าเราทำดีตลอดใช่ไหม รู้สึกอย่างนี้ไหม รู้สึกปะ เราจะไม่ไม่รู้สึกเหรอทุกคนก็รู้สึกว่าตัวเองดีทั้งนั้นแหละรู้สึกว่าตัวเองทำดีตลอดแหละ หรือทำไม่ดีบางอย่างแล้วก็นิดหน่อยใช่ไหมเราจะรู้สึกว่ามันนิดหน่อยเองใช่ไหมใช่เราจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วมันอาจจะมากมายก็ได้แต่แต่ความรู้สึกเราเรารักตัวเองไง เฮ้ยไม่เป็นไรอย่างเงี้ย เนาะตรงคำถามแบบนู้น ตรงนะ
พระอาจารย์คะแล้วคือว่าคือได้ยินมาว่า คนรอบตัวที่เราเจอเนี่ยคือว่าเราอะทำกรรมมาร่วมกันอันเนี้ยจริงไหมอะคะ
ดูฐานด้วยนะ memory เต็มไหมคืออย่างนี้ครับ ศาสนาพุทธเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่าในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญ ทุกอย่างไม่มีความบังเอิญมีเหตุทั้งหมด แต่เราไม่รู้ ทำไมพ่อแม่เรา พ่ออาจจะเจอใครเยอะแยะมากมายทำไมจะต้องมาเลือกแม่เราเป็นคู่ชีวิต ใช่ไหม ทั้งที่ผู้ชายหน้าตาดีๆก็เยอะทำไมต้องมาเลือกหน้าตาพ่อเราแบบนี้ ใช่ไหม ศาสนาพุทธบอกว่าทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ การที่เราจะมาเจอกันมาพบกันมาเป็นเพื่อนกันมาใช้ชีวิตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้นหรือเขาแทรกเข้ามาเป็นช่วงสั้นๆก็แล้วแต่ เราอาจจะรู้จักเขาหรือไม่รู้จักที่เขาแทรกเข้ามาเนี่ยศาสนาพุทธบอกไว้เลยว่าไม่ใช่ความบังเอิญ เราอาจจะช่วงหนึ่งในอดีตเคยทำอะไรไว้คำว่าอดีตคือที่ผ่านมา อาจจะเป็นย้อนหลังไปชาติที่แล้วหรืออาจจะเป็นชาตินี้ เคย ช่วยเหลือกันมาเกื้อกูลกันมา สิ่งดี ชักนำให้เรามาเจอกันพอเจอกันปุ๊บถูกใจกันปั๊บเลย เข้าใจเปล่ามันมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาชักนำให้เรานี่ตัดสินใจว่าเออนี่ใช่ เข้าใจปะ คนนั้นเห็นแล้วก็เฉยๆพอเจอคนนี้ปุ๊บอืมรู้สึกดี ใช่ไหม ทำไมคนอื่นเฉยๆแต่ทำไมคนนี้ต้องรู้สึกเออ คล้ายๆกับว่ามันรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งมาทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกว่า อะไรสักอย่างหนึ่ง ความหมายของพระอาจารย์ก็หมายถึงว่าศาสนาพุทธบอกไว้เลยว่าไม่มีอะไรเป็นความบังเอิญ คนเรานี่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเคยทำดีด้วยกันมาก่อน ด้วยผลบุญนั้นก็จะทำให้เรานี่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าอยู่กันดีเป็นบุญ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วไม่ดี ชาติก่อนนี่เคยทำกรรมด้วยกันมาก่อน มาเจอกันอีกเศษกรรมนั้นมันยังอยู่ไง มาล้างมาผ่านกันอีก ถ้าเป็นบางคนก็มาในลักษณะของคู่ชีวิตบางคนก็มาลักษณะ ของลูก ลูกบางคนมาเป็นลูกบุญลูกบุญหมายถึงว่ามาแล้วก็ส่งเสริมว่าพ่อแม่อยู่ดีมีสุข ลูกบางคนนี่ผลาญ ผลาญอย่างเดียวมีแต่เรื่องให้พ่อแม่ทุกข์ใจตลอด เข้าใจไหม ตั้งแต่จนพ่อแม่จนกระทั่งจากโลกนี้ไป นั้นการที่เรามาเจอพบกันในศาสนาพุทธสอนไว้อย่างนี้ ไม่มีความบังเอิญ เคยทำกรรมร่วมกรรมไว้คำว่ากรรมนี้ อาจจะดีก็ได้ไม่ดีก็ได้นะเข้าใจปะ อันนี้ศาสนาพุทธสอนแบบนี้เพราะศาสนาพุทธสอนอยู่สองเรื่องที่สำคัญเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องอะไรที่พระอาจารย์เคยสอนเรื่องกรรม ศาสนาพุทธเน้นเรื่องกรรม ให้รับผิดชอบเรื่องกรรมตัวเองสองก็คือการเกิดใหม่ ศาสนาพุทธไม่ได้มองว่าชีวิตนี้หมดแค่นี้นะไม่ใช่ตายแล้วหมดนะ ศาสนาพุทธไม่ได้มองชีวิตแค่ว่าตายแล้วจบนะ ศาสนาอื่นอาจจะคิดแบบนี้แต่ถ้าศาสนาพุทธแบบนี้เรื่องกรรมกับเรื่องการเกิดใหม่นะ
พระอาจารย์คะแล้วที่เออพระอาจารย์พูดมาเมื่อกี้รวมถึงแบบเจ้าเจ้ากรรมนายเวรอันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าอะคะ
เจ้ากรรมนายเวรนี่เขาจะมาล้างผลาญ ไอ้คนไม่ดี คือคือคนที่มาแล้วส่งเสริมให้ชีวิตเราขึ้นเนี่ย พวกเนี้ยไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร พวกอุปถัมภ์ เขาจะมาเชิดชูทำดันให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองมีความสุขร่มเย็น แต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหมายถึงว่า ไอ้พวกไม่ดี เราอาจจะไปทำอะไรไม่ดีกับเขาไว้มาก่อน เสร็จแล้วเขามาเอาคืน พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันหมายถึงเจ้ากรรมเจ้าเวรที่จะมาล้างมาผลาญเรา ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนมาให้บุญเราไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่ไหนจะมาส่งเสริมเรามันมีแต่ตัดรอนรู้จักตัดรอนไหมตัดรอนก็คือทำให้ชีวิตเรายุ่งยากทำให้เรามีปัญหา มันมันคือคือพวกนี้มาสร้างปัญหาให้เราอะ นั้นถ้าเราไปเจอใครแล้วลักษณะแบบเนี้ยคือเขาจำนายเวรเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้เขาอุทิศส่วนเงินให้มันหมดหมดกันไป เข้าใจปะ โอเคเนาะ
หนูมีคำถามค่ะแล้วแล้วถ้าเกิดเจ้ากรรมนายเวรอะมาในรูปแบบของเป็นคนปกติอย่างนี้หรือว่าในรูปแบบของที่เราทำบุญไปให้เขาอะค่ะแบบกายละเอียดที่เรามองไม่เห็นในพวกนี้หรือเปล่า
อืม เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มันมันอยู่ที่ภพภูมิของเขาบางทีเขาก็มาเกิดเป็นมนุษย์ บางทีเขาก็มาเกิดเป็นเทวดา บางทีเขาก็ยังไม่ได้เกิดแต่เป็นวิญญาณเร่ร่อน ในในภพภูมินี้ในศาสนาพุทธสอนว่าเราไม่ได้มีภพภูมิมนุษย์ภพภูมิเดียวนะที่เราอยู่กันเนี้ย ศาสนาพุทธสอนละเอียดมากเลยเพราะว่าภพภูมิที่ละเอียด มองไม่เห็น พวกเราในภพภูมิหยาบมองเห็น ที่เราอยู่ในเนี้ย เราไม่ได้อยู่คนเดียว เข้าใจปะ แต่เรามองไม่เห็นเขา เรารู้ยังไงว่าเราอยู่คนเดียว เพราะศาสนาพุทธเนี่ยสอนทั้งเรื่องที่มองเห็น และเรื่องที่มองไม่เห็นไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้หมายความมันไม่มี มันมีอยู่แต่ว่าเรายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะไปบันทึกแต่ในอนาคตถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมนุษย์มีปัญญาดีๆแล้วก็ผลิตเครื่องมือที่สามารถจับอะไรที่มันละเอียดมากๆได้เนี่ย จับภาพจับเสียงจับอะไรที่มันละเอียดมากๆได้เนี่ยในวันนั้นน่ะน่าจะมีคำตอบให้กับพวกเรา วันนั้นนะพวกเราจะไม่ต้องสงสัยอีกต่อไปใช่ไหม ใช่ไหม
พระอาจารย์คะแล้วในกรณีช่อง เขามีตัวแบบว่า detector ที่บอกว่าอันนี้คือวิญญาณของคนนี้คนนี้อันนี้
อ๋อ
คืออะไรอะคะ
อ่ะงั้นอาจารย์พูดตรงๆเลย อาจารย์พูดตรงๆเลยนะ ไม่ใช่ครับ วิญญาณมันมันไม่ใช่จะมีอะไรไปจับได้ขนาดนั้น พระอาจารย์ว่าเขาใช้กราฟิกมากกว่า เป็นกราฟิกด้านคอมพิวเตอร์ครับทำเอา เข้าใจปะวิญญาณมันไม่ได้จับภาพได้ขนาดนั้น โอ้ถ้ามันจับได้ขนาดนั้นพระอาจารย์มันมันสุดยอดแล้วเขาโดนฟ้องไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ไป